เอ๊ะตอนนี้นี่พี่อยู่ที่ไหนวะเนี่ยทำไมมันเหมือนคอกขังเด็กเลยคุณผู้ชม เราจะต้องกดตรงนี้ไปใช่ไหมคะ เปิดประตูไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ย มีคุณครูอยู่นี่ นี่มันคุณครูใช่ไหมคะ เราจะต้องหนีคุณครูหน้าแก่หน้าเหี่ยวคนนี้นะคะ ดูไม่น่าไว้ใจเลยอะ่ะ เราต้องทำลายประตูก่อนแบบหนึ่งนะ กดไปปึ้ง โอ้โห ประตูกว่าจะพังนะคะ ใช้เวลาประมาณ800,000ล้านชั่วโมง เปิดเข้าไปค่ะ อ๋อ ต้องใช้เท้าถีบนะคะ ไปเลยค่ะ เออ จะต้องเป็นคนไม่ดี โดยการเปิดประตูอย่างนั้นเหรอ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการหนีคุณครูหน้าเหี่ยวนะคะ อันนี้จะมีเลเซอร์อยู่นะคะ ก็ระวังให้ดี ถ้าโดนไปนี่คือแสบหนังแน่นอนค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่แสบ อาจจะผิวไหม้กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวนะเราเปิดแล้วใช่ป้ะเราจะต้องไปทางไหน เอาตรงนี้หรอปึ๊บไปเลยค่ะ เดี๋ยวนะเราต้องรอให้ตรงนี้ มันแลบลิ้นออกมาค่ะ แลบลิ้นออกมานะคะกระโดดไปค่ะ ตรงนี้หุ้ยตรงนี้มีเลเซอร์ อยู่ตรงเสานะคะ ระวังให้ดี กระโดดไปก็ระวังให้ดีเปิดประตูไปค่ะจังหวะนี้ก็ลงท่อไปเลยแบบสวยๆนะคะ โอ้โห พี่ก็ตกใจหมดนะคะ นึกว่าพื้นตรงนี้เป็นพื้นลาวานะฮะ โอ้โห ตาไม่ค่อยดี อันนี้รายเป็นแผนที่บ้าน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะป้าคนนี้เขาวิ่งไล่เฉยเลย ผมก็คิดว่าคุณป้านั้นไม่ไล่ผมนะครับจังหวะนี้โอ้โห โดนเลยยายไฝ่หน้าเหี่ยวยายไฝ่หน้าเหี่ยวคนนี้โหดจริงๆเลยนะคะ เฮ้ย ไปไล่คนอื่นได้ไหมอ่ะ เพื่อนจ๋าช่วยช่วยโอ้โห ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม มันตึงว่ะ มันตึงว่ะแป๊บหนึ่งนะกดยังอุ้ยฟึบวิ่งหนีค่ะจังหวะนี้เส้นยาแดงผ่าแปดอย่าตามฉันมาเลยนะคะฉันขอร้องละเออมาจังหวะนี้นะคะ ไปค่ะคุณลูก เออเดี๋ยวก่อนนะมาตามมาป้าปิดประตูทันนะคะไอเปิดไป reset นะคะ reset บล็อกอ๋อ reset บล็อกแบบนี้ reset ได้นะคะ แล้วก็จะเอาบล็อกมาวางตรงนี้นะคะ เออ เพื่อกระโดดไปฝั่งนู้นนะคะ โอเค กระโดดกระโดดวางได้ปะให้มันเป็นบล็อกนะคะเออแบบนี้แหละน่าจะได้อยู่นะคะไปกระโดดไปเชิบนี่ยังจบยังวะต้องใช้บล็อกอีกเหรอต้องใช้บล็อกเพื่อวางอีกนะคะ วางอะไรล่ะคือเราต้องเอาบล็อกไปวางตรงไหนเอ่ยอ๋อบนนี้นะคะ เราจะต้องเอาบล็อกมาวางไว้บนนี้โอเคได้เลยค่ะ ปึ๊บวางไปเลยครับแบบสวยๆนะฮะเอา B หรือ A ดีเอา B แล้วกันนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น A B C ก็ได้หมดนะคะ ขอให้วางบล็อกให้มันตรงๆก็เท่านั้นพอละเฮ้อโอเคกระโดดไปนะคะเอ้ยชึบไป กระโดดทำลายของไปนะคะบัตเตอร์ไฟมารายงานตัวบัตเตอร์ไฟ ตามฉันมาสิเพื่อน ตามฉันมาค่ะนี่ยังเป็นท่อไม่จบนะคะ น่าจะเป็นท่อยาวอยู่นะ ฉันกลัวหนูว่ามันจะมีบนท่อนี้หรือเปล่านะคะ ไม่น่าจะมีแหละนะคะ โอเค ถีบท่อไป เฮ้ยถ้าจะต้องเป็นเด็กไม่ดีเหรอเนี่ย โดยการเอาเท้าถีบท่อนะคะ ฉันขอโทษที กระโดดเหยียบบล็อกบนนี้ขึ้นไปนะคะ โอเค เราจะต้องผ่านตรงลูกกรงเหล็กอันนี้ไปให้ได้นะคะ โอเคค่อยๆเถิบไปค่ะจับจับจับนี่ ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากเลยอ่ะตรงนี้สามารถใช้ได้ป่ะไม่ได้นะคะ กระโดดไปเชิบนี่ง่าย ๆเลยนะฮะไม่ได้มีอะไรยากเย็น ที่ทุกคนจะต้องเครียดนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเครียดเลยแป๊บหนึ่งนะต้องขึ้นตรงไหนเอ่ยต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม หรือว่าขึ้นตรงนี้วะต้องขึ้นบนนี้แหละโอเค เพื่อเราขึ้นไปแล้วนะคะ เออ เราก็ไม่ทันเพื่อนสักที อุ้ยเดี๋ยวก่อนตกอีก ตอนนี้เพื่อนฉัน อุ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก โอเค ค่อยๆไต่ไปนะคะชิมืออ่ะฉันมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย โอเคมาถูกทางนะคะ อย่าตกกระโดดขึ้นไปเอิบนะ โดดหลบลำแสงเลเซอร์นี่ค่ะ เออ อันนี้ไม่เหมือนเลเซอร์นะคะ เหมือนเป็นหลอดไฟนีออนที่จะพร้อมช็อตให้เราเป็นหมาโดนไฟช็อตตายนะคะ โอเค กดไปกดปุ่มสิ เพื่อนอยู่นิ่งทำไมคะ เออ อย่าอยู่นิ่งสิ ไปพร้อมกันนะคะ แข่งกันว่าใครจะชนะ เพื่อนเรากระโดดมาแล้วค่ะ เอิบเจิบนี่แหละแบบนี้เลย เพื่อนจะต้องกระโดดตามฉันนะคะ เพื่อนยังกระโดดช้าอยู่เลยตรงนี้เปิดประตูแล้วนะคะ กระโดดหลบเลเซอร์ให้ดีปึ๊บโอ้อันนี้จะเลเซอร์แบบสูงหน่อยนะคะ เออแล้วก็ต้องกระโดดให้เป็น step นิดหนึ่งกระโดดลงไปได้เลยปะอ๋อมีบันไดนะคะนึกว่าจะต้องกระโดดไป ค่ะฉันคงพลิกและแพงสุดเลยอะค่ะขาแพงก็ปรับให้ถูกสิโอ้ยตรงนี้เป็นบ่อน้ำเน่านะคะกินเหม็นเวอร์อุ้ยเป็นบ่อน้ำเน่าที่ทรงพลังสุดๆแค่โดนไปก็ตายแล้วอะก็เจอปึ๊บนี่ไม่ได้กินพี่หรอกเฮ้ยแต่ก่อนมีตัวรายโอ้ยแล้วมันขังฉันด้วยประเด็นโหเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพี่เขากระโดดมานี่ค่ะไม่ปืนค่ะโอเคโอ้ยพี่เขากระโดดมาแบบว่าน่ากลัวสุดๆเลยอะเหมือนผี jump scare เลยคุณผู้ชมแล้วมันตดด้วยนะคะโหแล้วยิงยากมากโอ้ยก็กระโดดเจิบนี่แล้วเพื่อนฉันไปไหนหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเจิบกระโดดไปเออจะโดนมันปิดประตูขังฉันอีกแล้วอีลุงหนวดเฟิร์มนะคะแต่บล็อกตานี่คือฉ่ำมากเลยคุณผู้ชม <laughs> บล็อกตาที่ม่วงฉ่ำเลยนะคะโอ้โหยิงยากมากเลยคุณผู้ชมนึงนะแป๊บหนึ่งจบดีอุ้ยไม่โดนเลยสักเม็ดหนึ่งนะคะนี่เลยรอบนี้เราโดนอุ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่อ๋อปล่อยฉันไปนะคะนี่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 ค่ะเออไปไปไปหุ้ยอย่าหยุดไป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 อย่าหยุดยิงนะคะอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดินเออไปสองนัดนะคะรอบละสองนัดก็ยังดีปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะเออถ้าไม่ไหวก็นัดเดียวก็พอนะคะไม่ต้องฝืนไปค่ะคุณผู้ชมกระโดดเดินไปอย่ากระโดดจะหยุดไปไปจังหวะให้ดีมันต้องมีจังหวะนะคะคุณผู้ชมพี่รู้แล้วแป๊บหนึ่งนะรอบนี้พี่ขอเอาใหม่กระโดดมาค่ะมันกระโดดมาอุ้ยมันเดินเลยค่ะคุณผู้ชมมันเดินมาเลยนะคะเออไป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 อุ้ยเดี๋ยวไม่โดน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 ห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุดไปไปค่ะเออมันเออใกล้ตายละใกล้ตายละนะคะปืนไม่ค่อยแรงเลยคุณผู้ชมนี่ค่ะยิงเอออย่าเสียฟอร์มอย่าเสียฟอร์มมันอีกสองนัดอีกสองนัดค่ะอีกสองนัดเท่านั้นเออเรียบร้อยค่ะตายโอ้โหแล้วมันระเบิดเป็นน้ำเขียวๆนะคะสยองสุดๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมเปิดประตูไปนะคะคุณผู้ชมจะต้องใช้เท้าเปิดไหมเนี่ยโอ้ไม่ต้องใช้นะคะฉันไม่ต้องเป็นเด็กหยาบคายอีกต่อไปแล้วนะคะเออนี่อะไร B หรอ เราจะต้องเลือกอักษรนะคะตอนนี้พี่เก็บ B ได้แล้วนะคะ B แล้วก็ A คุณผู้ชมไป A B C นะคะเออไปเอออันนี้ต้องเก็บหรอต้องใส่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะอันนี้ทำอะไรอ่ะกดเข้าไปนะคะเออเรียบร้อยอ๋อเอาไปใส่ตามกระดานนะคะที่มันไม่มีนะคะมันหายไปคุณผู้ชมเดี๋ยวกระโดดไปเออเปะเรียบร้อยค่ะไม่ต้องให้สวยมากนะคะไม่ต้องให้สวยมากไม่ต้องเป็นพิธีมากหรอกแปะไปเถอะนะคะเออเรียบร้อยเอาให้ผ่านด่านก็พอประตูเปิดนะคะ ต่อไปจะมีความชั่วร้ายอะไรรอฉันอยู่อีกหรือนี่บล็อกใหญ่นี่มันใช้ไม่ได้นี่ แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงล่ะ อ๋อ นี่ไงคะ เออ ฉันก็ตาถั่วนะคะ มองไม่เห็น จะต้องขึ้นบนบล็อกแน่ๆเลยอ่ะ จึ๊บกระโดดวักเออ เรียบร้อยค่ะ แบบนี้แหละแป๊บนึงนะ เราสามารถ อุ้ยทำไมไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม มันจะกระโดดไปสูงไหมอะ ไปขึ้นจึ๊บเออ มันไปได้อยู่นะคะ เหมือนจะไปไม่ได้แต่มันก็ไปได้ไอ้โห ตกรูฮึบนี่แหละแบบนี้แหละนะคะปึ๊บเออเออเออหุ้ยดูก่อนหัวมันบางบอกคุณผู้ชม หัวมันบางนะคะ ที่พลาดเมื่อกี้คือหัวมันบางเออไม่ได้แก้ตัวใดๆผิดพลาดเริ่มใหม่นะคะน่าเบื่อสุดๆจะถึงเส้นชัยแล้วคุณผู้ชมอดใจรออีกนิดนึงโอเค เปิดท่อไปเจิบๆนี่ใช้เท้าเปิดไปเลยค่ะ ตัวแม่สุดๆนี่เป็นยังไงกระหึ่มเลยทีเดียวเชียวนะคะเพียงแค่เปิดประตูเหล็กเท่านั้นปึ๊บสวัสดีค่ะมีค่ะโอ้โห มาถึงก็เจออีป้าคนนี้เลยนะคะมันมาแล้วค่ะเราจะต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะ อย่างด่วนเลยปึ๊บกดไปค่ะแล้วไงต่อเออไปไหนเอ้ยขึ้นบันไดสิโอ้โหต้องขึ้นบันไดโอ้แล้วเพื่อนเราไปแล้วนะคะคุณผู้ชมมันเล่นกันยังไงวะ มันเล่นกันยังไงเอ่ยนะคะอ๋อมันรีบกดแบบนี้โอ้ยอย่าเพิ่งมาสิยายไฝไป ยายไฝออกไป เฮ้ยมันตามไม่หยุดว่ะคุณผู้ชม รอบนี้มันตามอยู่เฮ้ยกระโดดขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนติดโอ้โห เพื่อนไม่รอเลย กดไปค่ะเออนี่แหละค่ะจังหวะนี้อย่าตามมาสิยายไฝไปออกไป ออกไปคุณผู้ชม เตรียมตัวกระโดดนะคะ เตรียมตัวกระโดดนะคะ ไปเออจึ๊บนี่ค่ะเออรอบนี้ไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้องนะคะยายฝ่ายมันมองนะคะไม่อยากมีเรื่องเรื่องไงยายฝ่ายฮะ มองหน้าทำไม ฉันไม่พลาดหรอกรอบเนี้ยนะคะยายฝ่ายนี่เลยค่ะกระโดดไปเซิร์ฟ เป็นยังไงล่ะไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้องกระดูกมันคนละเบอร์กันนะคะ โอ้โหท่อสูงเวอร์นะคะ ไปทางนี้ต่อนะจ๊ะเออ ฉันกลัวความแคบนะคะ เอ้ย ฉันจะต้องรีบไปจากตรงนี้เด็ดขาด ใช้เท้าถีบไปปึ้งไปเลยค่ะ โอเค กระโดดลงไปนะคะผม ก็ยังลังเจอลำแสงเลเซอร์อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว จะต้องฝ่าฟันอุปสรรค ที่มันน่าเบื่อแบบนี้ไปให้ได้นะคะ ไม่น่าเบื่อหรอกนะคะ เป็นการผจญภัยที่พัฒนาชีวิตของเรา โอ้ย นี่นะคะ ห้ามประมาทเด็ดขาดนะคะ กระโดดห้ามพลาด ห้ามพลาด เออไปฮึบจึ๊บโอ้โห เกือบแล้วนะคะ ตูดฉันเมื่อกี้ฉันเกือบโดนลำแสงเลเซอร์ขยี้ใจไปแล้วนะคะ ฉันเกือบไปแล้ว โอเคไปตรงนี้แหละเจิบเรียบร้อยค่ะเฟิบตรงนี้มีพ่อน้ำพ่นอยู่กระโดดไปเฟิบนี่ครับผมนี่ยังไงต่อออกขึ้นตรงนี้นะครับฟึบฮึบปึ๊บกูพลาดเฉยเออยังไม่ต้องเริ่มใหม่นะคะ โชคดีไปนะคะ ที่ไม่ต้องไปเริ่มตรงนู้นนะคะ โอเค กระโดดต้องเอาให้ได้เลยนะคะ รอบหนึ่งนี่คือแบบห้ามซ้ำนะคะ เดี๋ยวแบบว่า โอ๊ยอะไรย่ารอบนี้ฉันไม่โดนค่ะรอบนี้ไม่โดนนะคะกระโดดไปชึบเอาให้ลงปุ๊บเอาให้แม่นเอาให้แม่นเอาให้แม่นฉัน warp มาตรงนี้ใช่ไหมคะจึ๊บไปเลยค่ะจึ๊บไป ตรงนี้ทรงตัวให้ดีค่ะคุณผู้ชมไปครับผมนี่กดปุ่ม switch on มีอะไรมารับฉันหรือเปล่าอ๋อนี่ไงพ่นไอพ่นนะคะไอพ่นไอพ่นไอพ่นจึ๊บกระโดดไปเฮ้ยจึ๊บเข้าไปจึ๊บจึ๊บเออนี่ง่ายสุดนะคะ ตรงนี้โอเคลุยท่อต่อนะคะโอ้ยตอนนี้เท้าจะเป็นโอ้ยช้ำหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมฉันกระทืบฝาท่อทั้งเกมนะคะโอเค นี่ต้องกระทืบฝาท่ออีกแล้วเหรอโอ้โหอ๋อรอบนี้ไม่ต้องกระทืบโอ้ยเดี๋ยวก่อนตกปะเนี่ยอ๋อไม่ตกนะคะอันนี้ราย reset ไม้กระดานอ๋อ ต้องใช้กระดานนะคะ ในการไปฝั่งนู้นนะฮะหรือว่าต้องกดก่อนคุณผู้ชมไม่รู้ว่าอ๋อนี่ไงกระดานอยู่นี่อ๋อต้องกดก่อนนะคะ ต้องกดก่อนไม่กระดานถึงจะปรากฏตัว วางได้ปะเนี่ยมันตรงปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคไปเฟิบเรียบร้อยนะคะ ได้เลยลุย ได้ปะวะอ่ะปึ๊บวางไปโอ้ตกหมายก้อนเอามาแค่อันเดียวด้วยคุณ ต้องสละชีพกะผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้มันอาจจะบอกว่าเอาไปใกล้กว่า ประมาณนี้พอปะประมาณนี้โอ้โหตกปึ๊บวางไปเลยตกหวังว่าจะได้โอ้โหไม่ได้อ๋อหรือว่าเราต้องมาทางนี้ก่อนวะคุณผู้ชมพี่ว่ามันต้องมาทางนี้ก่อนแน่เลย พี่ว่าใช่แน่เลยคุณผู้ชมตรงนี้แหละนะฮะพี่ว่าใช่เออนี่แหละคุณผู้ชมปะโถเอ้ยพี่ก็ไปโง่ไปขึ้นฝั่งนู้นต้องนานนะคะโอ้นี้ปึ๊บวางไปค่ะ รอบนี้แหละได้นะคะ เรียบร้อยค่ะโอเค ไม่ต้องเก็บมาแล้วเดี๋ยวนะต้องกระโดดใช่ปะ เจิบเอิบโอ้โหเกือบแล้วค่ะ เกือบตกนะคะ เออไปโหลำแสงเลเซอร์เขาโหดอยู่นะคะลำแสงเลเซอร์เขาโหดอยู่ ต้องไปตรงนี้หรอได้ไหมเดินไปได้ปะวะอุ้ยตายเลย ไปตีกระโดดไปเออกระโดดไปค่ะ เออมาเตรียมตัววิ่งฟึบโอ้โหไวเวอร์ไวเวอร์คุณผู้ชมไปเลยครับผมนี่ กระโดดอย่างเซียนนะฮะกระโดดอย่างเซียนเฟิบนี่เฮ้ยรับกันลำแสงเลเซอร์โอ้โหเกือบนะคะคุณผู้ชมเส้นแดงพาแปดเลยอ่ะเอ้ยเจิบนี่กระโดดไปครับผมนี่ไปครับ เออ ยาวๆนะคะ ได้เวลาที่เรากระโดดไปค่ะสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นนะคะโอ้โหลำแสงเลเซอร์อยู่ข้างบนนะคะไปเซิร์ฟ ไม่มีอะไรทำฉันได้อย่างแน่นอนเฟิร์บนี่ค่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนขึ้นตรงนี้อ๋อโอ้ยเจิบไปค่ะ ประตูสีฟ้าสดใสนะคะ มองเห็นเรือใบและอยู่ในทะเลป่ะกินนมกันนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ได้เวลากระโดดไวแน่เลยคุณผู้ชม กระโดดไวแน่เลยอ่ะใช่ไหมโอ้โหแล้วมันเพิ่งออกฤทธิ์ตอนนี้โอ้โหต้องกระโดดวอร์มก่อนหรือเปล่าวะเออกระโดดวอร์มก่อนนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ต้องกระโดดวอร์มก่อนนะคะเอ้ยเจอโอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออใจเย็นใจเย็นไปค่ะ โต๊ะกินข้าวสุดสวยลายสก๊อตเก่าแก่สุดๆนะคะ จุดก่อนนะฮะใจเย็นเจิบไปนะคะ กล่อง A B C D F G K F Y นี่ครับ นี่อะไรไม่ขีดปะวะ กล่องไม่ขีดนะคะ เออเบรกเบรกอยู่นะคะ ตรงนี้ต้องเบรกเบรกบ้าง เออกระโดดไปเรียบร้อยจบนะคะ ขี้แตกขี้แตนเป็นสีเขียวหมดเลยนะฮะ อุ้ยดูเหมือนทรงว่าจะต้องไปสู้กับหุ่นยนต์คุณยายนะคะ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วยิงไปค่ะช่ำๆไปเลยนี่หลบก่อนนะคะ ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้องนะคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันปล่อยพลังจิตพลังอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้องคอยกระโดดให้ดี ปล่อยฉันไปอย่ามายุ่งกับฉันเลยอุ้ยมันก็เจิบนี่มันได้กินพี่หรอกไอ้น้องนี่ กระโดดทันนะคะ เออ มันกระโดดอีกแล้ว เต็มตัวกระโดดเชิบนี่หลบค่ะหลบค่ะหลบแบบดิจิตอลนะคะ เออ กระโดดอีกไหมกระโดดอีกไหมไปเฟิบไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้องไปยิงแบบรัวๆนะคะจังหวะนี้ไป เออ ยิงถอยหลังก็ได้นะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันกระโดดไปเอ้ยเจิบโอ้ยหลบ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 ค่ะหลบค่ะ อีกครึ่งหลอดนะคะ จังหวะนี้หลบค่ะหลบแบบดิจิตอลนะคะ ไม่ได้กินพี่หน่อยน้องยิงถอยหลังอุ้ยไม่ได้ว่ะฮึบนี่ค่ะ เออไป จังหวะนี้ก็ปั๊มยิงไปเลย3-4นัดนะคะ ต้องรอจังหวะค่ะคุณผู้ชมเติบยังไง ยังไงยังไงสองนัดพอสองนัดพอแล้วก็วิ่งหนี กระโดดค่ะกระโดดค่ะนี่เลยค่ะยิงไปฟึบกระโดดแบบดิจิตอลสวยๆเลยนะคะ เออนี่แหละไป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 ตายค่ะเรียบร้อยค่ะระเบิดไปเลยค่ะ สู่ความว่างไกลโทเลยนะคะป้าโอ้ยข้างหน้ามีรถบิ๊กฟุตอยู่นะคะเราก็จะขึ้นไปแบบสวยๆไปเลยอ่ะโอ้รถบิ๊กฟุตโคตรแรงนะคะเออเอาแล้วนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปหนีคุณยายหน้าเหี่ยวมีไฝนะคะ น่าจะเป็นคุณครูหรือเปล่าไม่รู้ ก็จบกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะคะเออพูดเละไปหมดแล้วนะคะ